สวัสดีครับ เราเรียนตรรกศาสตร์กันมาประมาณครึ่งทางแล้วนะครับเด็กๆครับ ในตอนนี้เรามาดูตรรกศาสตร์ตอนที่เจ็ดครับ ประมาณครึ่งทางแล้วนะ ตอนที่เจ็ดนี้เราจะเรียนอะไรครับ พี่บอยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยลุยโจทย์ล้วนๆครับ ถ้าเด็กๆจำได้ part ที่แล้วเราเรียนสัจจนิรันดร์หรือ tautology ถูกไหมจำได้ไหมครับ ในตอนที่หกเราเรียนอันนี้ครับ สัจจนิรันดร์คืออะไรครับ ทวนกันสักเล็กน้อยฮะ สัจจนิรันดร์คือประพจน์ที่เป็น จริงทุกกรณีน่ารักมาก ตรวจสอบได้สองอย่าง วิธีแรกคือ เขียน truth table คือตารางความจริงแต่มันยาวถูกไหมงั้นเราจะใช้วิธีเฉพาะในการตรวจสอบถูกไหมครับ ที่เราแยกเป็นสี่เครื่องหมาย ทวนกันปากเปล่านะ และ เราจะพยายามข้าม เพราะและเป็นเท็จตั้งกี่กรณีสามกรณี แต่ถ้าเป็นถ้าแล้วกับหรือมันเป็นเท็จกรณีเดียวจะสมมุติเป็นเท็จและเช็คขัดแย้ง ขัดแย้งจ้า สัจจนิรันดร์ถ้าไม่ขัดแย้งจ้าไม่สัตย์ด้วยจำได้ไหมจำได้ไหม แล้วถ้าเกิดเป็นสมมูล ถ้าเป็นสมมูลก็ ถ้าเป็นสมมูลเป็นสมมูลที่บอยมัวแล้วไม่ใช่ขอโทษครับ ถ้าเป็นก็ต่อเมื่อนะผู้เฉลยไปซะงั้น เอาใหม่นะเอาใหม่ถ้าเป็นก็ต่อเมื่อ ถ้าเป็นก็ต่อเมื่อเราจะเช็คสมมูลถูกไหมครับ สมมูลก็สัตย์ไม่สมมูลก็ไม่สัตย์ด้วย อย่าลืมนะครับ เราจำคำเดียวคือคำว่าไม่นั่นเอง งั้นใน part นี้เราจะมาลุยโจทย์สัจจนิรันดร์กันครับเด็กๆลุยโลดๆเลยไปใครยังไม่ทำทำก่อนเลย ใครทำเรียบร้อยแล้ว ไปลุยและเช็คความถูกต้องกันครับ เปิดมาหน้ายี่สิบสี่ครับเด็กๆครับ มาลุยโจทย์สัจจนิรันดร์กันนะครับ เป็นโจทย์ชุดที่สามของเรื่องตรรกศาสตร์ที่เราจะทำเนาะอ่ะมาครับ ข้อแรกเลยครับ ข้อสามสิบเก้าถามตรงๆกันโจ้งๆอย่างนี้เลยครับ ประพจน์ใดไม่เป็นสัจจนิรันดร์ โอเคไหมนะครับ นี่ตรงเลยนะ แต่ระวังนะ อ่านดีๆนะครับ ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็น จำได้เนาะเรามาทวนกันสักเล็กน้อยครับเด็กๆถ้าเราเช็คขัดแย้งขัดจ้าสัตย์ ถ้าไม่ขัด ไม่ขัดจ้า ไม่สัตย์ จำได้เนาะเอาสั้นๆเลยนะงั้นเราจำคำเดิมว่าอะไรไม่อ่ะมาดู choice กันครับสี่ตัวเลือก choice ที่หนึ่ง สอง สาม สี่เราเรียนรู้กันไปแล้วครับเด็กๆครับเวลาทำโจทย์ สัจจนิรันดร์เราจะแยกเป็นสี่เครื่องหมายถูกไหมแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆแล้วดูว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรถูกไหมครับเด็กๆตอบพี่บอยหน่อยครับ choice ที่หนึ่งครับถ้าเด็กๆมองภาพรวมแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรที่เป็นเครื่องหมายสุดท้ายครับ ถ้าแล้วมองออกไหมนี่พี่บอยไฮไลท์ไว้ให้ดูนะแบบนี้นะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเครื่องหมายสุดท้ายคือถ้าแล้ว ไฮไลท์สองกลุ่มนะนี่คือกลุ่มที่หนึ่ง ปืดปืดปืดนี่คือกลุ่มที่สองถ้าแล้วคือเครื่องหมายสุดท้าย งั้นเดี๋ยวเพิ่มเป็นถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นเท็จแค่กี่แบบ แบบเดียวงั้นเมื่อเป็นเท็จแบบเดียวเดี๋ยวเราจะสมมุติให้มันเป็นเท็จ choice ที่สองครับ choice ที่สองก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับ ถ้าแล้วเหมือนกันนี่กลุ่มหน้าอลังการใหญ่ยักษ์บิ๊กบึ้มเลยปืดนี่นะอาจจะไม่ได้ไฮไลท์สวยงามมากนะครับประมาณนี้กลุ่มที่สองคือนิเสธ P แล้วก็เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ทันพี่บอยไหม อ่า ส่วนข้อสามครับหนึ่งกับสองเป็นถ้าแล้วนะเดี๋ยวเราทำแบบเดียวกันข้อสามก็เชื่อมด้วยอะไรเหมือนกัน ถ้าแล้วเหมือนกันกลุ่มหน้าคือ P และนี่คือกลุ่มหลังทั้งหมดอ่ะแค่นี้พอแล้วกันเนาะ ทันเนาะทันเนาะแล้วช้อยที่สี่ก็ถ้าแล้วงั้นถ้าเด็กๆสังเกตทุกช้อยเชื่อมด้วยอะไรหมดเลย ถ้าแล้วงั้นถ้าเกิดมันเชื่อมด้วยถ้าแล้วหมดเสร็จเราเราเรียนรู้กันว่าถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นเท็จกี่แบบ แบบเดียวเดี๋ยวเราจะสมมุติให้มันเป็น เป็นเท็จแล้วเช็คขัดแย้งโดยขัดแย้งจ้าสัจจนิรันดร์ไม่ขัดแย้งจ้าไม่สัตย์โอเคเนาะอ่ะมาดูทีละตัวเลือกกันเลยครับช้อยที่หนึ่งครับ พี่บอยยกช้อยหนึ่งมาขวามือครับนี่เลยเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้วเป็นเท็จแบบเดียวสมมุติให้มันเป็นเท็จไปเลย ทันพี่บอยนะครับถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อข้างหน้าเป็น จริงข้างหลังเป็นเท็จน่ารักมากเด็กๆก็จะจบเลยได้ P เป็นจริง อ้าวพี่บอยลืมแก้เครื่องหมายขออภัยนะลูกงั้นเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตเติมเขียนลงไปเลยสามขีดนะสามขีดนะ โอเคนะอาจจะมีตกหล่นบ้างขออภัยนะนะครับงั้นเราได้ข้างหน้าเป็นจริงได้ P เป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จข้างหลังคือเครื่องหมายถ้าแล้วเหมือนกันถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จป้าบงั้นเด็กๆก็จะได้ P กับ Q ด้วย นี่เครื่องหมายมันตกหล่นพี่บอยขออภัยนะครับใช้สามขีดนะพอได้ทำนี้ปั๊บเด็กๆลองดูเลยครับเราเทียบภาพก็จะได้ Q เป็นจริง P เป็นเท็จบทสรุปก็คือ P ตัวหน้าเป็นจริง Q ตัวนี้เป็นจริงแล้วก็ P ตัวนี้เป็นเท็จสรุปแล้วขัดแย้งไหมครับ ขัดแย้งเด็กๆจะต้องเห็นชัดเจนว่า P ขัดแย้งกันเป็นไปไม่ได้ที่ P จะเป็นจริงกับเป็นเท็จในอันเดียวกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อขัดแย้งสัจจนิรันดร์ไหมครับ สัตว์น่ารักมากขัดก็สัตว์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกาข้อนี้ไหม ไม่กานะฮะเพราะโจทย์ถามข้อที่ไม่สัตว์ ทันพี่บอยนะครับงั้นถ้าเกิดเจอโจทย์เชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วพี่บอยบอกเลยไม่ยากและข้อสอบส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยเลยนะหรือจริงๆเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยของสัจจนิรันดร์มักจะออกถ้าแล้ว ช้อยที่หนึ่งขัดแย้งไม่เป็นสัจจนิรันดร์มาดูช้อยที่สองกันครับ ช้อยที่สองนะครับเชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราสมมุติให้มันเป็น เท็จเหมือนกันอ่ะมาดูกันครับปึ้งยกช้อยที่สองมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วตัวนี้ครับให้เป็นเท็จเลยครับไม่ต้องรีรอถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อข้างหน้าเป็น เป็นจริงขอบคุณมากและข้างหลังเป็น เป็นเท็จขอบคุณครับเด็กๆครับทำด้านหน้าหรือด้านหลังก่อนก็ได้ในที่นี้พี่บอยเลือกทำด้านหลังก่อนนิเสธ P เป็นเท็จงั้นเจอนิเสธปั๊บจากเท็จเปลี่ยนเป็นจริงเลยได้ P เลย ทันพี่บอยนะครับ ได้ P เลยนะ P เป็นจริงปั๊บเติมนะครับสามขีดขออภัยด้วยนะงั้นพอได้ P ปั๊บมาดูด้านหน้าด้านหน้าแบ่งเป็นสองกลุ่มเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อไหร่ครับ และเป็นจริงเมื่อจริงทั้งคู่เท่านั้นปังๆแบบนี้เลย เราก็จะได้ว่าตัวหน้านิเสธ Q เป็นจริง ตัวหลัง P แล้ว Q ก็จริง เด็กๆครับนิเสธ Q เป็นจริงเจอนิเสธ Q เลยเป็นเท็จ ทันพี่บอยนะครับ งั้นเราก็จะได้ละ Q เป็นเท็จ ส่วนตัวถัดมาครับด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย เชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นจริงเมื่อไหร่ เพียบเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าถ้าแล้วนี่จริงเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เรารู้ใครแล้วครับ P กับ Q นำมันไปแทนค่าครับเด็กๆแทน P ด้วยจริงแทน Q ด้วยเท็จจริงแล้วเท็จได้ หลายคนจริงแล้วเท็จได้เจ็ดเลยน่าเกลียดมากนะครับจริงแล้วเท็จได้ได้เท็จเพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นว่ามันขัดแย้งกันตรงนี้ตรงที่พี่บอยวงงั้นเมื่อขัดแย้งแสดงว่าสัตว์ไหม สัจจานิรันดร์อยู่ดีก็เลยไม่ตอบเพราะโจทย์ถามข้อที่ไม่สัตย์ เห็นไหมครับว่ามันจะขัดแย้งตรงไหนก็ได้ส่วนตรงเรื่องเครื่องหมายพี่บอยขออภัยนะจริงๆพี่บอยแก้ไขแล้วนะบางอันอาจจะมีตกหล่นขออภัยด้วยนะครับอาจจะเบอร์เบอร์กงกงบ้าง นี่เติมให้แล้วนะเป็นสามขีด พี่บอยเช็คให้สองตัวเลือกแล้วครับ เด็กๆลองสังเกตครับสามกับสี่ก็เป็นท่าแล้วเพราะฉะนั้นมันเช็คเหมือนกันไหม เหมือนกันงั้นไม่ต้องรอพี่บอยลุยเลยครับจะเห็นว่าการทำโจทย์สัจจานิรันดร์หนึ่งข้อเปรียบเสมือนทำสี่ข้อสามหรือสี่ข้อเพราะว่ามันมักจะถามว่าข้อใดเป็นข้อใดไม่เป็นแทบทำทุกตัวเลือกอะครับ ยกเว้นเด็กๆโชคดีอ่ะมาดูข้อที่สามครับข้อย่อยที่สามครับช้อยที่สามเชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนกันถ้าแล้วเป็นเท็จไปเลยไวๆนะครับเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จแล้วก็จะได้ P ทันพี่บอยนะครับ P ตัวหน้าเป็นจริง หลังจากนั้นตัวหลังเป็นเท็จตัวหลังเชื่อมด้วยและและเป็นเท็จเมื่อ เพียบเลยเดือดร้อนงั้นเรารู้ P เป็นจริงเอา P มาแทนจริงหรือ Q ตอนแรก Q เราไม่รู้ถูกไหมครับจริงหรือไม่รู้ได้อะไรครับ ถ้าใครจำตารางได้แม่นนะครับจริงหรืออะไรก็ได้จริง ส่วนถ้าใครจำไม่แม่นเด็กๆไปสมมติตัวที่ไม่รู้สองอย่างคือจริงกับเท็จจริงหรือจริงก็จริงจริงหรือเท็จก็ก็จริงงั้นยังไงก็ออกมาเป็นจริงเสมอ หลังจากนั้นพอได้ตามนี้ปั๊บ จริงและอะไรถึงจะเท็จ จริงและเท็จงั้นเด็กๆจะได้ Q เป็นเท็จและถ้าเด็กๆนำ Q มาแทนเด็กๆก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าทั้งแผนภาพนี้มีตรงไหนขัดแย้งไหมครับ ไม่มี P เป็นจริง Q เป็นเท็จก็คือคนละประพจน์กันไม่ได้ขัดแย้งกันนำ Q มาแทนเป็นเท็จจริงหรือเท็จก็ยังได้จริงก็ไม่มีตรงไหนขัดแย้งกัน งั้นจะชัดเจนมากว่าเมื่อมันไม่ขัดแย้งมันก็จะ ไม่สัจจานิรันดร์ตอบข้อสามนี่แหละครับเด็กๆครับ จบเลย ทันนะทันนะตอบข้อสามนะ กาเลยนะ แต่เดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตทำช้อยที่สี่ให้ด้วยนะ ตอบข้อสามไปแล้วนะครับมาดูช้อยที่สี่ครับไหนๆก็ทำแล้วอยากทำให้ดูทุกช้อยนะครับเพราะถือเป็นตัวอย่างข้อแรกนะประเดิมประเดิม ถ้าแล้วสมมติให้เป็นเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จ ทันพี่บอยนะครับข้างหน้าเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อ จริงๆได้ P กับ Q ข้างหลังเชื่อมด้วยหรือหรือเป็นเท็จเมื่อ เท็จเท็จได้ P กับ Q เช่นกัน และเด็กๆจะได้ว่ากลุ่มหน้า P เป็นจริง Q เป็นจริงกลุ่มหลัง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จเด็กๆเห็นไหมมีตรงไหนขัดแย้งไหม โอ้โคตรขัดแย้งเป็นไปไม่ได้ที่ P จะจริงกับเท็จ Q ก็เช่นกันงั้นขัดแย้งก็เลยสัตย์ไหม ขัดแย้งก็เลยสัตว์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยตอบข้อไหนไปแล้วครับโอ้ยขอโทษครับกดเกินครับ เราตอบข้อสามไปแล้วนะครับช้อยที่สามไม่ขัดแย้งเห็นไหมครับตรงนี้ขัดแย้งกันเป็นไปไม่ได้แต่กลับการถ้าเด็กๆกลับไปดูช้อยที่สามครับ ไม่มีตรงไหนขัดแย้งครับทั้งแผนภาพหมายความว่าแผนภาพนี้ถ้าเด็กๆแทน P ด้วยจริงแทน Q ด้วยเท็จทั้งก้อนนี้จะออกมาเป็นเท็จ ทันไหมครับไม่ขัดแย้งแสดงว่าแทนแล้วมันจะได้ค่าเป็นเท็จตามนี้เลย อ่ะพอได้ตามนี้ปั๊บงั้นข้อแรกตอบข้อสาม ทันพี่บอยนะครับสำหรับข้อสามสิบเก้าเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปถ้าใครจดเสร็จไวใครไม่เสร็จย้อนกลับไปทำให้ไวได้เลยครับข้อแรกเราโชคดี เด็กๆจะงงพี่บอยโชคดียังไง โชคดีที่ว่าทุกช้อยมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรหมด ถ้าแล้วหมดเลยเด็กๆว่าข้อสอบจะออกถ้าแล้วหมดเลยไหม ไม่มีวัน บอกเลยไม่มีวันง่ายไปไปดูตัวอย่างข้อถัดไปกันครับ หรือแบบฝึกหัดข้อถัดมาครับเปิดมาหน้ายี่สิบห้าข้อสี่สิบ พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ขอไข่คอควายงองูลองอ่านดูนะครับประพจน์กอไก่ถึงงองูเป็นสัจจนิรันดร์กี่ข้อเอาอีกแล้วครับเช็คสัจจนิรันดร์อีกแล้วแต่ข้อที่ถามเป็นกี่ข้อ งั้นถ้าถามเป็นกี่ข้อเช็คทุกข้อ เด็กๆตอบพี่บอยหน่อย ช้อยกอไก่เชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับ หรือถูกไหมหรือคือตรงกลางขอไข่เชื่อมด้วย ถ้าแล้วงั้นขอไข่เด็กๆทำได้แน่ๆเหมือนเมื่อกี้คอควาย สวยเลยและและงองู ก็ต่อเมื่องั้นจะเห็นว่าช้อยนี้มีครบ เช็คทุกรูปแบบโดยพี่บอยขอเน้นย้ำช้อยที่เด็กๆควรทำได้เลยคือขอไข่เพราะมันเชื่อมด้วยท่าแล้วเหมือนเดิมอ่ะพี่บอยขออนุญาตไล่ทีละตัวเลือก กอไก่ครับเชื่อมด้วยเครื่องหมายหรือเด็กๆครับหรือเป็นเท็จกี่แบบ ติ๊กตอกติ๊กตอกหรือเป็นเท็จกี่แบบ แบบเดียวถูกไหมหรือเป็นเท็จแบบเดียวงั้นเมื่อไหร่ก็ตามเจอเท็จแบบเดียวบังคับหรือสมมุติให้มันเป็นเท็จเลย เพราะว่าถ้ามันขัดแย้งคือไม่มีโอกาสเป็นเท็จเพราะมันเป็นเท็จแค่แบบเดียว งั้นบังคับเป็นเท็จปั๊บหรือต่างจากถ้าแล้วตรงที่ถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จแต่หรือไม่ใช่หรือเป็นเท็จเมื่อไหร่ครับ เท็จทั้งคู่เก่งมากงั้นหน้าเท็จหลังเท็จ และต่อมาครับด้านหน้า และและเป็นเท็จเมื่อไหร่ โอ้เพียบเลยหลังหลังเจอหรือหรือเป็นเท็จเมื่อ เท็จทั้งคู่เราเลยทำข้างหลังก็เลยได้ R และเป็นเท็จ ถัดมาตัวหน้านิเศษ R เป็นเท็จ R เป็นจริงเด็กๆครับเห็นอะไรไหม R ไอ้นี่จริง R ไอ้นี่เท็จมันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้งั้นอย่างนี้เรียกว่าแผนภาพขัดแย้งกันงั้นขัดแย้งกันคือสัตว์ไหม สัจจานิรันดร์เพราะว่าขัดแย้งกันก็คือมันจะไม่มีโอกาสเป็นเท็จนั่นเองเนื่องจากมันเป็นเท็จแบบเดียว หลายคนอาจจะถามว่าพี่วอนแล้วข้างหน้าไม่ต้องทำไม่ต้องครับข้างหน้าเราไม่สามารถรู้ Q เรารู้แค่ว่ากลุ่มนี้ตรงข้ามกันมีค่าความจริงเป็นเท็จตามนั้นถูกต้องแล้ว งั้นเราได้แล้วกอไก่เป็นสัจจานิรันดร์โจถามสัตว์กี่ข้อไปเช็คขอไข่คอควายงองูกัน ขอไข่ไม่น่ายากด้วยอ่ะขอไข่เชื่อมด้วยอะไรถ้าแล้วใครพอได้ไม่ต้องรอพี่บอยเดี๋ยวพี่บอยจะนั่งนิ่งๆสงบนิ่งหลับตาด้วย พี่บอยล้อเล่นนะมาเฉลยเลยดีกว่าที่ต่างว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วครับนะที่ต่างว่าทำเสร็จแล้วแต่ก่อนไปข้ออื่นข้อนี้ครับพี่บอยจะบอกว่ามันมีทริคเล็กน้อยสำหรับใครที่ทำบ่อย กลุ่มนี้มันเป็นเท็จแน่นอนเพราะมันเป็นตัวตรงข้ามกันเชื่อมด้วยและจำได้ไหม กลุ่มนี้ก็เป็นตัวตรงข้ามกัน R กับนิเสธ R เชื่อมด้วยหรือเป็นจริงแน่นอนเท็จหรือจริงยังไงก็ได้จริงแน่นอน นี่คืออีกมุมมองหนึ่งนะครับบางคนก็มองตัวตรงข้ามปั๊บตอบเลย อ่ะมาดูขอไข่ครับขอไข่เชื่อมด้วยถ้าแล้วเด็กๆครับขอย้ำใครพอได้พอหยุดกดปุ่มหยุดป้าปุ่มหยุดก็ไอสี่เหลี่ยมๆครับ stop หรือ pause มา บังคับให้เป็นเท็จเลยครับถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อข้างหน้าจริงหลังเท็จเด็กๆว่าหน้าหรือหลังง่ายกว่า หลังง่ายกว่าเยอะเจอนิเสธครับจากเท็จเป็นจริงได้ Q ละ ส่วนด้านหน้าด้านหน้าเชื่อมด้วยอะไรครับ และ ทันพี่วอยไหมครับ ด้านหน้าถ้าเด็กๆแบ่งเป็นสองกลุ่มตามที่พี่วอยขีดเส้นใต้เชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อ จริงทั้งคู่เด็กๆก็เลยได้ P เป็นจริงและด้านหลัง P แล้ว Q ก็ จริง ถ้าแล้วจริงหลายแบบหรือแบบเดียว หลายแบบงั้นตรงนี้เราจะไปรู้ไหมว่ามันจะจริงเมื่อ P กับ Q เป็นอะไร ไม่มีวันรู้แต่เด็กๆเหลือบดูครับแผนภาพนี้เรารู้ P แล้ว P เป็นจริง Q ก็จริงงั้นอยากรู้ตรงนี้นำไปแทนแทน P ด้วยจริงแทน Q ด้วยจริงจริงแล้วจริงได้จริงขัดแย้งไหม มองหาดูมีตรงไหนขัดแย้งที่มันเป็นไปไม่ได้ไหมหรือว่าได้ค่าความจริงคนละแบบ ไม่มีงั้นไม่ขัดแย้งก็เลยไม่สัตว์ โอเคนะไม่ขัดแย้งก็เลยไม่สัตว์งั้นเรายังสัตว์ข้อเดียวคือกอไก่ ทันพี่บอยนะครับ ทีนี้ข้อที่พี่บอยอยากสอนนะคือคอควายกับงองูจดทันไหม ข้อที่พี่บอยอยากสอนคือคอควายกับงองูเด็กอาจจะงงอ่ะทำไมอ่ะพี่บอยกอไก่กับขอไข่มันเป็นเท็จแบบเดียว เราสมมุติเป็นเท็จได้เลยแต่คอควายเป็นแบบนี้ครับ อ่ะมาดูนะครับพี่บอยผ่านแล้วนะ คอควายเชื่อมด้วยเครื่องหมายและและเป็นเท็จหลายแบบงั้นพี่บอยเลยบอกว่าใช้การจัดรูปหรือเขียนตาราง ในที่นี้พี่บอยขออนุญาตจัดรูปใครยังไม่คล่องไปเขียนตารางเอานะครับสองประพจน์เอง เด็กๆอาจจะงงพี่บอยจัดรูปไงต่อเด็กๆต้องช่างสังเกตว่า R กับหรือมันเหมือนกัน เห็นไหมครับ R หรือเหมือนกันดึงตัวร่วมได้ ดึง R หรือออกเหลือนิเสธ P และ P และพอเป็นนิเสธ P และ P ตัวตรงข้ามกันเรียนมาบ่อยแล้วตรงข้ามกันเชื่อมด้วยและเป็นจริงหรือเท็จ เป็นเท็จ และพอได้ตามนี้ฉากจบจบเลยครับเมื่อได้ค่าความจริงหนึ่งตัวรวมกับตัวที่เหลือให้มองตัวที่เหลือเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือเท็จได้ ได้สี่เหลี่ยมทันที่วางไหมครับสี่เหลี่ยมหรือเท็จจะได้สี่เหลี่ยมก็เลยได้ R ข้อนี้ก็เลย ไม่สัตว์ ทันไหมทันไหมเพราะถ้าจะสัตว์ต้องออกมาเป็นจริงงั้นข้อนี้ก็เลยไม่สัตว์เรายังคงสัตว์อยู่หนึ่งข้อเหลือช้อยสุดท้ายงองู ถ้างองูสัตว์ตอบสัตว์สองถ้างองูไม่สัตว์ตอบสัตว์หนึ่งอ่ะมาดูกันครับงองูยิ่ง ดีเลยครับเด็กๆงงดียังไงอ่ะพี่บอยงองูเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อพี่บอยสอนเด็กๆไปว่าก็ต่อเมื่อเราจะใช้สมสมมูล แปลงล่างซ้ายเป็นขวาใหม่ก็แปลงขวาเป็นซ้าย ขออนุญาตแปลงตัวนี้เลยง่ายดี P แล้ว Q ได้ not P หรือ Q และเด็กๆเห็นชัดเจนสมมูลไหม สมมูลงั้นจบข้อนี้ตอบสัตว์กี่ข้อครับ สัตว์สองข้อก็คือข้อกอไก่กับงองูเพราะว่าสมมูลก็คือสัตว์นะ ทันพี่บอยไหมครับ เด็กๆเห็นไหมครับว่าทั้งสองข้อที่เราทำไป นี่นะครับทั้งสองข้อเลยไม่ว่าจะข้อสี่สิบ สี่สิบเหนื่อยหน่อยแบ่งเป็นสี่เครื่องหมาย หรือในข้อแรกที่เราทำไปคือสามสิบเก้าไม่ว่าของข้อนี้ข้อไหนก็แล้วแต่หลักการทำคือเด็กๆต้องแม่นตารางเพราะจะคิดย้อนกลับไปกลับมา ถ้าเด็กๆไม่แม่นตารางอ้วกแตก ทันพี่บอยนะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันอีกสักข้อสองข้อครับเพราะว่าสมไม่สมมุติสัจจนิรันดร์ข้อนึงมันทำเยอะมากเหมือนทำไปสี่ห้าข้อแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันครับเป็นยังไงบ้างครับทำไปสองข้อแล้วสองข้อเหมือนทำไป เจ็ดแปด ข้อเลย เพราะข้อหนึ่งทำ สามสี่ ตัวเลือกเลยนะอ่ะถ้าไหวมาลุยกันต่อสี่สิบเอ็ดครับเด็กๆข้อใดไม่เป็นสัจจนิรันดร์นี่ตรงๆเหมือนกันสี่ตัวเลือกเลยนะครับยังคงอยู่ในหน้ายี่สิบห้านะครับเด็กๆครับข้อใดไม่เป็นสัจจนิรันดร์ไม่ต้องคิดมาก เช็คทีละ choice choice ที่หนึ่งตอบพี่บอยหน่อยครับ choice ที่หนึ่งเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับ อ่าถ้าใครแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ choice ที่หนึ่งเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อซ้ายขวาคือสองกลุ่มใหญ่ choice สอง choice สองเนี่ยเชื่อมด้วยหรือและเป็นหรือสามอันเลยนะ choice สามเชื่อมด้วยและไอ้นี่ตัวแสบงั้นหมายความว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้เราจะหลีกเลี่ยง choice สามและ choice สุดท้ายคือ ถ้าแล้ว เด็กๆจะเห็นเลยว่า choice ไหนง่ายสุด ถ้าแล้วถูกไหมนะครับแต่พี่บอยขออนุญาตทำไล่ choice นะ choice ที่หนึ่ง ถ้าเวลาทำข้อสอบพี่บอยก็ทำตามที่รู้สึกอยากทำข้อไหนนะ ข้อที่หนึ่ง เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อเราจะสมมุติให้เป็นเท็จไหม ไม่แต่เราจะใช้สม สมมูลน่ารักมากแปลงซ้ายเป็นขวาหรือแปลงขวาเป็นซ้ายก็ได้พี่บอยเลือกแปลงตัวซ้ายและเด็กๆเห็นชัดเจนว่านอกกับในเหมือนหรือตรงข้าม ตรงข้ามงั้นเปิดวงเล็บได้ยัง ยังต้องทำไมครับ กระจายกระจายเข้าไปเป็น P หรือ Q กับ P หรือ R เชื่อมด้วยแหละและเด็กๆเห็นชัดเจนด้วยว่ามันเหมือนกันไหม เหมือนโคตรก็เรียกว่าสมมูลงั้นสมมูลสัตว์ไหม สัตว์จะสวยไป เมื่อสมมูลก็เลยสัตว์เมื่อสัตว์ก็เลยไม่ต้องเพราะโจทย์มันถามข้อที่ ไม่สัตว์ ทันไหมครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็แค่แปลงสมมูลก็จบ แค่นี้เลยผ่านเนาะเห็นไหมครับว่ามันก็ยังคงใช้วกวนเรื่องเดิมๆนะครับเด็กๆต้องทบทวนให้แม่นยำด้วยนะอ่ะทีนี้ choice ที่หนึ่งนะครับสัจจนิรันดร์เรามาไล่ต่อครับ choice สอง choice สองเชื่อมด้วยอะไรครับหรือหรือหลายอันเลย งั้นถ้าเป็นหรือทุกอันไม่ต้องคิดมากสมมุติให้มันเป็นเท็จ แล้วหรือจะเป็นเท็จเมื่อไหร่ครับ เท็จทุกตัวงั้นหมายความว่าทั้งสี่กลุ่มต้องเท็จหมด ทันพี่บอยไหมครับหรือจะเป็นเท็จเมื่อเท็จทุกตัวงั้นเราได้ P ละว่า P เป็นเท็จ นิเสธ R เป็นเท็จ R ก็เลยเป็นจริงทันพี่บอยไหมครับเท็จจะนิเสธเป็นจริง ส่วนชุดนี้นะครับ P กับ Q อันนี้ Q กับ R เรารู้แทนค่าครับ แทน P ด้วยเท็จย้อนขึ้นมาจะนิเสธเป็นจริงจริงแล้วอะไรถึงจะเท็จ จริงแล้วเท็จรู้ Q แล้วด้วยและตัวสุดท้ายครับแทนไว้ป้าง Q เป็นเท็จ เจอนิเสธเป็นจริง R เป็นจริงจริงและจริงเป็นจริงงั้นขัดแย้งกันไหม ก็ขัดแย้งก็ยังซวยอยู่ก็ สัตว์ สามหรือสี่ครับที่เป็นคำตอบเด็กๆว่า อ่ะเสร็จไหม เรียบร้อยเนาะสอง choice นี้มันง่ายๆนะเหมือนเดิม choice สามเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับและเด็กๆและทำไง เขียนตารางไม่ก็จัดรูปถูกไหม งั้นพี่บอยขออนุญาตเลยบอกเลยว่าข้อนี้ข้ามเถอะ เขียนตารางก็สองประพจน์ก็สี่กรณีก็ไม่เยอะแต่พี่บอยว่ามันเสียเวลาจัดรูปก็เหนื่อยอยู่ข้ามดีกว่าครับเวลาทำข้อสอบที่เป็นตัวเลือกเจอแล้วอย่างเดียวข้ามมาทำข้อนี้ถ้าแล้วง่ายเลย ถ้าแล้วทำไงฮะ สมมุติให้มันเป็นเท็จงั้นสมมุติไปปั๊บได้ข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จ ข้างหน้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นจริงแบบเดียวหรือหลายแบบ หลายแบบงั้นข้างหน้าทำต่อไม่ได้แต่ข้างหลังทำต่อได้ไหม ได้เพราะข้างหลังเชื่อมด้วยถ้าแล้วได้หน้าจริงหลังเท็จ และนี่เลยครับข้างหน้าคือนิเสธ R เป็นจริง R เลยเป็นเท็จ ด้านหลังครับถ้าแล้วเหมือนกัน P แล้ว Q เป็นเท็จก็คือได้หน้าจริงหลังเท็จ งั้นถ้าเราทำออกมาคือ P จริง R กับ Q เป็นเท็จ จบเอามาแทนค่าครับแทน P เป็นจริง Q เป็นเท็จจริงแล้วเท็จได้ ได้เท็จหลายคนได้เจ็ดอีกต่างหากก็จะขัดแย้งกันตรงนี้ครับและเมื่อขัดแย้งสัตว์ไหม ก็ศาสตร์งั้นเมื่อศาสตร์จบเลยตอบข้อข้อสามที่เราข้ามมาข้อสามนั่นแหละครับไม่สัตว์ ทันพี่วอยไหมครับงั้นเข้าใจหลักการทำโจทย์ยังมันไม่จำเป็นว่าโอ้ยเนี่ยอ่านปั๊บโอ้ยทำไล่ไปแล้วก็เพลียไม่ไหวอ่อนล้า ไม่เอาลูก เราเลือกเราเลือกข้อไหนง่ายกว่าทำข้อนั้นเมื่อกี้เจอและกระโดดข้ามปั๊บจบเลยว่างๆกลับไปบ้านไปเขียนตารางความจริงได้นะครับไอ้ข้อเนี้ย เด็กๆไปเขียน truth table ได้นะ ก็ไปสร้างตารางเลยก็ได้นะครับพี่บอยว่าสองประพจน์เองไม่ยากนะครับไปทำตารางเลยช่อง P ช่อง Q นะครับจริงๆเท็จเท็จ แล้วก็สลับจริงเท็จจริงเท็จแล้วก็ไปแทนให้ครบแล้วดูว่าสองกลุ่มนี้เหมือนกันไหมซึ่งมันไม่เหมือนแน่ เพราะว่าเราดูเฉลยไปแล้ว อ่ะเมื่อกี้พี่บอยกดเอฟเฟกต์ผิดปรื้ดกดขึ้นให้ใหม่ก่อนปั๊บปั๊บปั๊บขออภัยด้วยนะครับตอบข้อสามไปแล้วนะ โอเคนะอ่ะข้อนี้เราเฉลยเรียบร้อยแล้ว เด็กๆครับสัจจนิรันดร์ไม่ยากแต่มันเยอะเพราะฉะนั้นฝึกทำบ่อยๆก็จะคล่องเองโอเคเนาะเหมือนตอนเด็กๆครับตอนเด็กๆเด็กๆเกิดมายังอื้อๆไม่คล่องถูกไหมขออนุญาตเลยละกันยังขี้ไม่คล่อง โอเคนะไม่สุภาพขออภัยด้วยเด็กๆจำได้ไหมตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ต้องมานั่งอื้อลูกอื้อพ่อแม่อื้ออื้อจนพ่อแม่หน้าซีดหน้าเซียวจะอื้อแทนลูกแล้ว โตมาทุกวันนี้เด็กๆยังต้องให้พ่อแม่มานั่งอื้อไหม ไม่ต้องแล้วเช่นเดียวกันกับสัจจนิรันดร์ทำบ่อยๆนะเดี๋ยวเด็กๆไม่ต้องมีพี่บอยไกด์เด็กๆก็ทำได้เองแล้ว สู้ๆนะครับ มาดูกันอีกสักข้อหนึ่งครับสัจจนิรันดร์ไม่ได้เป็น part ที่ยิ่งใหญ่อะไรมากนักนะครับง่ายๆนะเราเรียนสัจจนิรันดร์เพื่อไปเรียน part ถัดไปด้วย นะครับข้อสี่สิบสองพี่บอยอยากให้เด็กๆ mark down ข้อนี้ไว้สักนิดหนึ่งข้อนี้ไม่ได้ยากแต่เด็กๆจะต้องรู้อะไรบางอย่าง อ่า เดี๋ยวจะงงว่าเอ้ยพี่บอยอะไรเนี่ยดาวเบี้ยวเลยช่างมาแล้วกันเนาะสี่สิบสองให้ mark ดาวเพราะอะไรอ่ะมาอ่านโจทย์ครับสำหรับประพจน์ พี คิว อาร์ ใดๆ พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ข้อใดไม่สมมูลกับ P หรือนิเสธ P เด็กๆครับนี่คือตัวเลือกครับ เด็กๆจะงงว่ามันให้ทำอะไรพี่บอยมันสมมูลไม่ใช่เหรอข้อนี้พี่บอยแยกโจทย์ผิดไหมไม่ผิดเด็กดูข้อความนี้ P หรือนิเสธ P ชุดนี้ถ้าเด็กๆเทียบภาพมันก็คือสี่เหลี่ยมหรือนิเสธสี่เหลี่ยมจำได้ไหมครับเราเรียนมาว่าไอ้พวกนี้คือตัวตรงข้ามเชื่อมด้วยหรือเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นจริงเสมอ จำได้ไหมถ้าไอ้นี่จริงไอ้นี่จะเท็จซึ่งจริงหรือเท็จได้จริง ถ้าไอ้นี่เท็จไอ้ตัวหลังจะจริงเท็จหรือจริงก็ก็จริงงั้นประพจน์เนี้ยที่เราไฮไลท์สีเขียวๆที่พี่บอยไฮไลท์ไว้ ประพจน์ P หรือนิเสธ P มันเป็นจริงเสมอหรือภาษาตรรกศาสตร์เรียกสัจจนิรันดร์ เขาตอบว่าข้อใดไม่สมมูลกับสัจจนิรันดร์ก็คือถามว่าข้อใดไม่สัจจนิรันดร์นั่นเอง งั้นเด็กๆเอา marker มาไฮลงไฮไลท์ขีดเส้นใต้ไว้ครับนี่คือโจทย์ที่โหดร้ายและชั่วร้ายกว่าถ้าโจทย์ตรงๆจะเหมือนข้อก่อนหน้านี้ครับถามเลยโจ้งๆเลยสัตว์ไม่สัตว์อะไรอย่างนี้ทันเนาะหรือสัตว์กี่ข้อก็ว่าโหดร้ายแล้วแต่โหดร้ายสุดคือแบบนี้ครับและพี่บอยว่าอาจารย์หลายท่านจะเก็บงำอันนี้ไว้ไปออกข้อสอบหลายคนจะไปหลงกลจัดรูปสมมูล จ้ายังไงก็ไม่ตรง โอเคเนาะงั้นระวังด้วยนะครับกลุ่มตรงข้ามกัน P หรือนิเสธ P มันเป็นจริงเสมองั้นชุดนี้เราเรียกสัจจนิรันดร์เห็นไหมพี่บอยเขียนไว้ละนะครับไม่สมมูลกับมันก็คือถามข้อใดไม่สัจจนิรันดร์แล้วพอได้อย่างนี้ง่ายเลยเพราะเด็กๆลองดูนะ choice ที่หนึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว choice ที่สองก็ถ้าแล้ว choice ที่สามก็ถ้าแล้วและ choice ที่สี่ก็ถ้าแล้วสรุปคือทุก choice เป็นถ้าแล้วโอ้ลืมบอกเปิดมาหน้ายี่สิบหกแล้วนะสี่สองอยู่หน้ายี่สิบหกแล้วนะ งั้นถ้าทุก choice เป็นถ้าแล้วเด็กๆครับเด็กๆสละเวลาอันมีค่าของเด็กๆสักนิดนึงช่วยทำให้พี่บอยหน่อยลองเช็คเองครับพี่บอยใบ้ให้เขียนตารางไหมลูก <laughs> ไม่เอานะเขียนตารางอ้วกแตกเลยนะ พี คิว อาร์ สามประพจน์อีกแปดกรณีเลยนะสองกำลังสามไม่เอานะยิ่งใหญ่อลังการไปเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นเท็จกี่แบบ แบบเดียวพี่บอยสอนไปแล้วถ้าเป็นเท็จแบบเดียวเราจะสมมุติให้มันเป็น เป็นเท็จน่ารักมากแล้วเช็คขัดแย้งไปครับ ที่พี่บอยจะรบกวนเด็กๆคือลองทำเองครับเป็นข้อสุดท้ายของ part นี้แล้วครับมาพี่บอยจะเช็คให้ครับสี่ตัวเลือก choice ที่หนึ่ง ถ้าแล้วครับเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จ มาดูทีละอันเลยครับข้างหน้าเชื่อมด้วยและข้างหลังเชื่อมด้วยถ้าแล้วทำอันไหนก่อนก็ได้ ขอย้ำทำอันไหนก่อนก็ได้ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ตรงกับพี่บอยแต่คำตอบถูกเหมือนกันเช่นถ้าออกมาขัดแย้งเราขัดแย้งเหมือนกันถ้าออกมาไม่ขัดแย้งเราก็ไม่ขัดแย้งเหมือนกันทำตรงไหนก่อนก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับอาจจะไม่ตรงกันก็ได้คิดได้หลายแบบ ในที่นี้พี่บอยทำด้านหลังก่อน ด้านหลังเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อไหร่ครับ หน้าจริงหลังเท็จงั้นเราเลยได้ P กับ R ละ ทันพี่บอยนะส่วนด้านหน้าเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อจริงจริง พอเป็นจริงกับจริงปั๊บจริงกลุ่มนี้คือ P แล้ว Q จริงกลุ่มนี้คือ Q แล้ว R เดือดร้อนตรงนี้ครับ ถ้าแล้วเป็นจริงแบบเดียวหรือจริงหลายแบบ จริงหลายแบบเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ทราบแต่เราจะเอาตัวนี้มาแทนครับแทน P ด้วยจริงจริงแล้วอะไรถึงจะจริงครับ จริงแล้วจริงเท่านั้นเพราะถ้าจริงแล้วเท็จจะเท็จ ถัดมาครับเราก็จะได้ Q จากตัวนี้แล้วเราก็มาแทนเลยครับแทน Q ด้วยจริงแทน R ด้วยเท็จจริงแล้วเท็จได้ ได้เท็จงั้นมันขัดแย้งกันตรงนี้ครับ งั้นเมื่อขัดแย้งเด็กๆตอบให้พี่บอยชื่นใจนะฮะขัดสัตว์ไหมครับ สัตว์ถูกไหมลูกงั้นเมื่อขัดแย้งก็จะสัตว์และเมื่อสัตว์ปั๊บเสร็จเราเลยเรากาไหม ไม่กานะครับเพราะข้อนี้ถามข้อที่มันไม่สัตว์เพราะเห็นไหมมันคำว่าไม่ไอเนี่ยคือสัตว์งั้นไม่กับสัตว์รวมกันเป็นถามข้อที่ไม่สัตว์ งั้นช้อยที่หนึ่งสัจจนิรันดร์ไม่กา ลุยข้อต่อไปลด ใครไม่เสร็จจดให้ไวใครเรียบร้อยแล้วหรือแค่พอได้พอหยุดแล้วลุยเลยพี่บอยผ่านนะครับ มาข้อที่สองครับใครไม่ทันก็พอหยุดกดแล้วก็นะครับ stop แล้วพี่บอยก็จะนั่งนิ่งไว้เลยนะครับแล้วเด็กๆก็จดก่อนช้อยที่สองเชื่อมด้วยถ้าแล้วตัวนี้ครับ เป็นเท็จเช่นกันถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อ หน้าจริงหลังเท็จ ได้ Q เลยได้ Q เลยได้ Q เลยข้างหน้าเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อจริงๆป้างได้ P เลยได้ P เลยโอ้สบายเลยข้างหน้าสุดถ้าแล้วเป็นจริงเด็กๆครับถ้าแล้วเป็นจริงหลายแบบ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ไหม ว่าแบบไหน ไม่รู้แต่เรารู้ใครแล้ว P กับ Q เอา P กับ Q ไปแทนจริงแล้วเท็จได้ ได้เท็จอีกแล้วงั้นขัดแย้งกันตรงนี้อีกแล้วงั้นขัดแย้งก็เลย สัตว์น่ารักมาก ขัดก็สัตว์งั้นข้อหนึ่งสัตว์ข้อสองก็สัตว์เหลือสามกับสี่แล้วครับ เหลือแค่สามกับสี่แล้วครับมา ช้อยที่สาม ถ้าช้อยที่สามสัตว์ตอบข้อสี่ถ้าช้อยที่สามไม่สัตว์ก็ตอบข้อสามนี่แหละครับถ้าแล้วขอไปไวเลยนะครับหน้าจริงหลังเท็จ ข้างหลังเจอนิเสธครับ จากเท็จเลยกลายเป็นจริงได้ P แล้วครับข้างหน้าเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อจริงทั้งคู่เห็นไหมมัน pattern เดิมๆกลุ่มหน้าสุดถ้าแล้วเป็นจริงหลายแบบเราทำไม่ได้กระโดดข้ามมาดูตรงนี้ ตรงนี้คือนิเสธ Q นิเสธ Q เป็นจริงแบบเดียวหรือหลายแบบ แบบเดียวนิเสธคือตรงข้ามได้เป็นเท็จเลย Q เป็นเท็จเลยทันพี่บอยนะอันนี้จริงเจอนิเสธเป็นเท็จเลย พอได้ พี คิว เอาไปแทนเช่นเคยจริงแล้วเท็จได้ ได้เท็จก็ขัดแย้งอีกแล้วจบเลยครับงั้นเมื่อข้อนี้ขัดป้าบ หนึ่ง สอง สามขัดแย้งเด็กๆไม่ต้องคิดมากข้อหนึ่งก็ขัดก็สัจจานิรันดร์ ข้อสองก็ขัดก็สัจจานิรันดร์ ข้อสามล่าสุดที่เราทำก็ขัดก็สัจจานิรันดร์งั้นตอบข้อไหนแน่ ข้อสี่ชัวร์ ถูกไหมเพราะถ้าข้อสี่สัจจนิรันดร์อีกผีหลอกละโจทย์ผิดละอ่ะเราไปเช็คเพื่อความมั่นใจกัน choice ที่สี่ครับ ถ้าแล้วสมมุติเป็นเท็จเหมือนกันครับหน้าจริงหลังเท็จครับ ทำหน้าหรือหลังก่อนดีครับ หลังดีกว่าหลังง่ายเจอนิเสธจากเท็จเลยแปลงร่างกลับไปเป็นจริงได้ Q เลย ทันพี่บอยนะเสร็จแล้วด้านหน้าเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อจริงทั้งคู่ปึ้งปึ้ง หน้าสุดถ้าแล้วเป็นจริงหลายแบบทำไม่ได้ทำตรงนี้ก่อนเหมือนเดิมนิเสธ P เป็นจริง P เลยเป็นเท็จ ได้ P กับ Q เอาไปแทนครับ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงเท็จแล้วจริงได้จริงงั้นเดี๋ยวจะเห็นว่าแผนภาพนี้มันไม่ขัดแย้ง ก็คือมันเป็นตามนี้เลยถ้าไม่ขัดแย้งก็จะไม่สัจจนิรันดร์ก็คือตอบข้อสี่ พี่บอยขอพูดอีกสักครั้งที่มันไม่ขัดแย้งและไม่สัตย์เพราะว่าถ้าไม่ขัดแย้งเนี่ยเด็กๆสามารถแทน Q ด้วยจริงแทน P ด้วยเท็จในแผนภาพนี้แทนปั๊บทั้งกลุ่มนี้นะทั้งข้อนี้จะออกมาเป็นเท็จเมื่อมันออกเป็นเท็จแสดงว่าก้อนนี้จะไม่ได้เป็นจริงทุกกรณีนั่นเอง เราเลยจำกันย่อๆว่าไม่เมื่อไหร่ไม่ขัดจะ ไม่สัตย์ ทันพี่บอยไหมครับงั้นสัจจนิรันดร์ไม่ได้ยากเลยมันแยกเป็นกี่เครื่องหมายสี่เครื่องหมายเรามาทวนปากเปล่ากันนะครับใน part นี้พี่บอยคงไม่ได้ทำสรุป summary อะไรเพราะว่าสรุปไว้แล้วในตอนที่แล้วนะครับ part นี้เรามาลุยโจทย์กันเฉยๆมาทวนปากเปล่ากันหน่อยครับเด็กๆครับเครื่องหมายที่เป็นเท็จแบบเดียวคือถ้าแล้วกับหรืองั้นถ้าแล้วกับหรือเราจะบังคับให้เป็นเท็จ โอเคเนาะถ้าแล้วกับหรือเราจะบังคับให้เป็นเท็จส่วนถัดมาก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อจะเช็คสมมูลสมมูลจะสัตย์ไม่สมมูลก็ไม่สัตย์ ส่วนอันสุดท้ายและจะหลีกเลี่ยงกระโดดข้ามหรือถ้าไม่ข้ามเราก็จะเขียนตารางเลยนะครับเดี๋ยวก็จับดู ส่วนถ้าแล้วกับหรือเมื่อกี้ที่พี่บอยลืมพูดก็คือเช็คขัดแย้งสมมุติเป็นเท็จและเช็คขัดแย้งขัดแย้งจะสัตย์ไม่ขัดแย้งจะไม่สัตย์เพียงเท่านี้เอง ส่วนถ้าใครยังไม่แม่นหรืออยากจะจดสรุปโน้ตอีกทีกลับไปดูตอนเดิมได้พี่บอยทำ summary ไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะสำหรับตอนนี้นะครับไม่มีอะไรยากมากมายเราเรียนสัจจนิรันดร์เพื่อไปเรียน part ถัดไปคือการอ้างเหตุผลครับเดี๋ยวไปติดตามอ้างเหตุผลในตอนหน้ากันครับสำหรับตอนนี้พี่บอยลาไปก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ